เอาละฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเช่นเคยนะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับน้องจายวาเลนทิวจิววาเลนไทน์คนเดิม ลงมาเลย
Ah, look at this mess. <laughs> Oh, they're rotted to hell.
ดูเหมือน อะไรเน่าๆเลยนะเนี่ย <laughs> อะไรเน่าๆล่ะลุง โอ้ยโอ้โห magazine เต็มเลยอะแสดงว่าต้องมีการปะทะกันด้วยความดุดัน อ๋อ FBC อีกแล้วล่ะเป็นกล่อง ABC จริงด้วยอะ FBC D ทุยอันนั้นมัน ABC น่าอันนี้คืออะไรอะอ๋อ กดเดี๋ยวเราขอมาตรงนี้กันนะรู้สึกว่าจะหลุดอะนี่ไง
Skin so pale. I've never seen anything like it.
เหมือน เนื้อ
Use the Genesis to get a reading on it.
หนัง อะไรสักอย่าง ได้เธอลองใช้ Genesis ดิโอเคฮะใช้อ๋อกดสแกนอ๋อดูนะฮะที่อ๋อกดผิด อีก
I'm getting something
ฉันคิดว่า
from inside it.
มันมีอะไรอยู่ข้างในนั่นน่ะ
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading.
โอเค Genesis จะ สามารถบอกเราได้ว่ามันคืออะไร และมีต้นกำเนิดมาจากอะไร
Scan the carcasses on the beach and send me your data.
ขนาดนั้นเลยเหรอโอเคครับสแกนอ๋อให้สแกนจนครบ 100% นะโอเคเฮ้ยนั่นไงบังอาจมาแอบสายตาเราได้จังได40อ๋อ8เอามาอีก8เอามาอีก8เอามาอีก8เนี่ยเสียงดังกันจังเลยเชียวหมูเฮานี่สแกนได้เท่าไหร่5ได้มาอีก10เหรอเฮ้ยโอ้ยจะยิงเลยหูยขยับได้ไงเนี่ย
God only
เฮ้ยระวัง ด้วยระวังด้วย
fighters were dealing.
คุณสองคน
I kind of figured that.
โอ้โห
Don't worry, we're on it.
เฮ้ย ไม่ต้องห่วงโอเคยิงยิงเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาถอยไปถอยไปอย่าอย่าอย่าอุ้ย
After Raccoon City,
โอ้โห หลังจากแรคคูนซิตี้
this must be a cakewalk.
I suppose.
โดนถล่ม ไป
So why'd you quit the FBC for this outfit?
เนี่ยโอ้โห
I wanted to be more involved.
What the fuck
I wanted to fight.
I see you two are okay.
เก็บกินเฮิร์บมาก่อน นะสักหนึ่งเย
Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
ตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะไม่มีใช่ไหม Analyzing
We don't have enough data to run a complete analysis.
ให้ครบ 100% ในเรือก็ไม่มีอะไร นะ
Gather some more samples from the carcasses on the beach.
มีตรงเข้าไปอ๋อนี่ไงมีกระจึงนิดหน่อยก็จะเอานะบอกอีก3โอเคฮะอันนี้เอ้ยทำไมโอ้โหระเบิดอัดหน้าเลย
Ugh, that smell.
โอ้ นั่นมันกลิ่นคล้ายๆแก๊สเลยอะ
Must have ruptured from gas.
Christ, what a mess.
โอเคอันนี้อะไรอะระเบิดล่ะ hand grenade เอ้ยระเบิดมือโอเคฮะนี่เจออีกอันอย่าคิดว่าจะรอดพ้นสายตาอันเฉียบแหลมของเรานะโอเคโอ้ handgun เต็มแล้วแม็กเต็มแล้วโอเคถ้ามี13มาใกล้12แล้วขาดอีก 8% นั่นเองนิดเดียวอยู่ไหนอีกอันนึงอะโผล่มาซะดีๆเธอไม่อาจแอบซ่อนสายตาเราได้หรอกนะอ๋อไม่เห็นเลยอะ เฮ้ย ไม่เห็นยีนะ อันสุดท้ายอยู่ไหนอะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห แอบซ่อนได้แนบเนียนกระเทียมดองมาก โอเคครับ ได้8ครบแล้วเนี่ยฮะ ได้แคปซูลยามา โอเค ครบ 100% นะฮะ ก็จะได้ healthy มาที่เฮลเลือด
I've collected enough samples.
โอเค เราเก็บหลักฐานมาได้พอแล้ว
Good. Get 'em to me ASAP.
โอเค กลับไปที่ O'Brian นะ เนี่ย O'Brian มันคือเศษเนื้ออะไรอ่ะ แล้วมันไม่ใช่เศษเนื้อธรรมดา มันมีชีวิตด้วย อุ้ย โอ้โห
Why the hell don't these things stay dead?
จีเลย ได้ไหม เอาไปเลย บิงบิงบิง
More of them?
แบะ โอ้โห
Hurry up and neutralize them.
โอ้ไม่ตายด้วยนะ อึด โอ้โห อึด ต้องยิงตรงปาก ลูกเออ นี่แหละ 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 โอเคฮะ ตาย โอเค สแกนเลย ปิ้งบิง เดี๋ยวผมขอกลับไปเก็บลูกกระสุนก่อนนะ
Finally, some peace and quiet.
All in a day's work for you two, eh?
โอเค เก็บลูกกระสุนก่อน รู้สึกจะมีอยู่
All right, enough chit-chat. Get that sample data to me.
โอเค ตอนนี้เรามีเมดคิด เอ้ย มีที่ฮิวอีก2นะ อ้าว ทำไมไม่มีแล้วล่ะ หมดแล้วล่ะ ฮะ กล่องของ FBC อีกแล้ว อ๋อ ตรงนี้เราเดินไปได้ เราก็จะไปเห็นในตรงนู้น โอเค ไม่มีปัญหา no problem
Is everything okay?
ทุกอย่างโอเคนะ
Bring the samples to me.
เอาตัวอย่างมาให้ผมสิ นะ ขอไปนะ แต่ติดติดขัด คิดไม่ทันแน่ คำบางคำมันก็ไม่ใช่ย่อยๆ โอเค นกอีกามาอีกแล้ว นกอีกามันไม่ติดเชื้อหรอวะกินพวกนี้ โอเคมา
There you are. Nice work.
อ๋อ เยี่ยม มาก
No doubt about it. These corpses show signs of viral infection.
มันเหมือนเป็นซากศพ
And I bet it's no coincidence they came through the FBC's blockade.
ของเป็น ซากของไวรัสที่ติดเชื้อ แล้วก็เจอกับ
Well, we did all we can.
กล่อง ของพวก FBC นะที่บล็อก
Now, we wait for the results to come back from HQ.
เราต้องไปที่ศูนย์บัญชาการใหญ่แล้ว
Huh? It's the emergency line.
เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์แป๊บ
Yeah, it's me.
ผมเอง
Uh-huh.
อ๋อ
What?
อะไรนะ
Yes, that's fine.
โอเค มันโอเค
I'll take it from here.
เรา
We'll have to speed things up.
มาจากที่นี่แล้ว เราต้องทำอะไรให้เร็วขึ้นแล้ว
Starting now.
มา เริ่มเลย
Uh-huh.
โอเค
Good. Get to it.
เยี่ยม ทำมาเลย เอ้ย
Jill,
get to it นะ
Parker,
เยี่ยม
you two are still on the case.
เช่นกันอะไรประมาณนี้ จิ ล ปาร์เกอร์
What happened?
เกิดอะไร ขึ้น
We lost contact with Chris and Jessica.
พวกเรา พลาดเป้าหมาย อ๋อ เพราะเราติดต่อ
Oh. We're not certain.
เจสสิก้ากับคิดไม่ได้นะ เหมือนกับ
I've sent their last known coordinates to your terminals.
part prologue นะ อันนี้เรา part แรกนะ ขออภัยด้วย ถ้าเมื่อกี้ผมบอกว่า part ที่ 2
The signal was lost over the ocean. I thought they were in the mountains chasing Veltro.
จุด สุดท้ายที่ติดต่อไม่ได้อยู่ที่ ทะเล
But judging from their position, they must be
On a ship.
บนเรือ
I'll go back to HQ, take charge of the search and rescue.
ฉันจะกลับไปที่ศูนย์บัญชาการ
You two will be my eyes out there.
คุณสอง คน
Yes, sir.
ไปตามหาเขาซะ ครับผม รู้สึกปิดประตูห้องมันหลอนๆเองเลยภาพนี้มันหลอนอยู่นะ โอเค ฤดูพายุฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง โอเค สุดยอด พายุฝนฟ้าคะนองซะด้วย โอเค part แรก โอ้ ได้เกรด S สุดยอด โอเค ใช้เวลาไป 10 นาทีอะ save อีกที โอเค save Data 1 โอเคครับ save รอสักครู่ โอเค next next talk อ๋อ next นะ ต้อง next next ไปเรื่อยๆ <laughs> ทำต่อ ทำต่อเหมือน World of Tank ของพี่เอกกี้นะ 6 โมง 20 นาที
Think these things got to Chris and Jessica?
ฉันคิดว่า แล้วเธอคิดว่า
I hope not.
เป็นไง ฉันก็หวังไว้อย่างนั้นนะ
Hey, no one's saying Chris is dead.
ขอบอกเลยนะ คิดไปตายง่ายๆ
All right,
แหละ
then let's find him already.
เข้าใจแล้ว พวกเราต้องตามหาเขา โอเค
You hear that? Was that the lock?
คุณได้ยินเสียงนั้นไหม มันล็อกอ่ะ
I'll check it out.
เดี๋ยวฉันจะไปเช็คให้
Okay, I'll see what I can find here.
โอเค เดี๋ยวผมจะ
Copy that. I'll radio you if I pick up Chris's trail.
ช่วยหานะโอ้ยเดินบัก โอเคฮะ อันนี้คืออะไร แกนได้ไหม อ้อได้
This thing has a lot of similarities to the corpses on the beach.
โอ้โหได้ 30% เลยนะ เดี๋ยวนี่ไง สแกนนี่มีของนะ item found handgun 1 เฮ้ย handgun บวก5เปิดประตู มีอะไรอยู่ในนั้น ทำไมประตูนี้ปิดอ่ะ ไม่มีอะไร ก็โอเคนะ สำหรับ part นี้ สั้นๆไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าภารกิจ part แรกมันสั้นมากนะฮะ สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า See you soon สวัสดีครับ